หมึกอิ้งแนะนำนิยายรักพ่อแง่แม่งอน ของสาวชาวสวนกับคุณหมอต่างชาติ เรื่อง Foreign Love รักต่างภาษา ของนักเขียนมนต์นลิน อ่านเต็มเรื่องและชมผลงานเรื่องอื่นๆได้อีก ที่แอป Read อะไร ได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ ตอนที่แปดและตอนที่เก้า เวลาเจ็ดปีผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับติดปีกบิน ดวงนภานั้นเพิ่งรู้ซึ้งว่าการที่ต้องทนอยู่กับผู้ชายที่ไม่รักตนนั้นเป็นอย่างไร หลังจากที่แยกบ้านออกมาอยู่ต่างหาก หล่อนรู้ตัวว่าตั้งท้อง หลังจากที่แต่งงานได้สองเดือนเศษๆ เบนนั้นดูแลเอาใจใส่หล่อนเป็นอย่างดี เขาทำหน้าที่สามีได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แต่มีอย่างเดียวที่เขาไม่เคยทำเลย คือการนอนร่วมห้องกับหล่อน เขาแยกห้องออกไปนอนข้างนอกต่างหาก บางทีก็ไปนอนกับพวกคนงานที่บ้านพักคนงานในสวนแทน ตอนแรกที่หล่อนกำลังท้องอยู่ หล่อนก็คิดว่าเขาคงกลัวจะกระทบกระเทือนถึงลูกในท้อง จึงไม่ยุ่งเกี่ยวกับหล่อน แต่จนกระทั่งคลอด เขาก็ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวหล่อนอีกเลย แม้ว่าลูกชายตัวน้อยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู จะมีอายุเกือบขวบแล้ว เขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิม หล่อนอดทนจนกระทั่งลูกชายอายุเกือบจะเจ็ดขวบ แต่สุดท้ายหล่อนเองเป็นฝ่ายทนไม่ไหว ที่ตัวเองดูเหมือนผู้หญิงไร้ค่า สามีไม่เคยสนใจ ทั้งๆที่หล่อนก็ยังสาว ยังสวย การมีลูกเพียงคนเดียว ไม่ได้ทำให้ร่างกายหล่อนดูเปลี่ยนแปลงหรือทรุดโทรมไปสักนิด กลับดูเปล่งปลั่งสวยเป็นสาวสะพรั่งเต็มตัวกว่าเมื่อก่อนซะอีก เบนคะ ฉันทำผิดอะไรมากนักหรอ คุณถึงได้ทำท่าหมางเมินกับฉันแบบนี้ ฉันเป็นเมียคุณนะคะ ผมบอกคุณแล้วไง ตั้งแต่ก่อนเราแต่งงานกัน ว่าผมจะรับผิดชอบคุณทุกอย่าง แต่เรื่องความรักผมคงให้คุณไม่ได้ คุณเป็นคนเลือกที่จะเป็นแบบนี้เองนะดวง เขาตอบทั้งๆที่ยังอุ้มลูกชายอยู่ในอ้อมแขน ฉันเป็นคนนะคุณ ฉันยังมีความรักความปรารถนา ทำไมคุณใจร้ายกับฉันแบบนี้ คุณเป็นอะไรของคุณ เป็นบ้าไปแล้วหรือไง ดวงนภาระเบิดอารมณ์ออกมาอย่างหมดความอดทน ทำไมคุณจะต้องเสียงดังนะ ไม่เห็นเหรอว่าลูกกำลังนอนหลับอยู่ ถ้าจะเมามาแล้วอาละวาดผมจะพาลูกไปนอนที่อื่น ฉันจะเสียงดัง ใครจะทำไม ชาวบ้านเขาจะได้รู้กันไปเลย ว่าจริงๆแล้วผัวฉันมันไร้น้ำยา ถ้าคุณต้องการเลิกกันเมื่อไหร่ ก็บอกผมมาได้เลย ผมพร้อมจะหย่ากับคุณทุกเมื่อ อะไรนะ นี่เราเพิ่งแต่งงานกันมาเจ็ดปี แต่คุณก็จะขอเลิกกับฉันทุกวัน ฉันไม่มีวันยอมเลิก เพื่อให้คุณได้ไปเสวยสุขสมหวังกันทั้งพิมพ์หรอก ไม่มีวัน เราจะอยู่กันไปแบบนี้แหละ ให้มันทรมานตายกันไปข้างหนึ่ง ดวงนภาเค้นเสียงลอดไรฟันออกมา ด้วยอารมณ์ข้างแค้น งั้นก็ตามใจคุณก็แล้วกัน เขาตอบด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ก่อนจะอุ้มลูกชายเดินออกไปนอกบ้าน บ้า บ้า บ้าที่สุด คุณมันบ้า กรี๊ด ดวงนภาร้องกรี๊ดออกมาอย่างโมโหสุดขีด หล่อนหยิบหมอนมาขว้างใส่หลังเขา แล้วอาละวาดโดยการขว้างปาข้าวของภายในห้องอย่างบ้าคลั่ง เพื่อระบายความข้างแค้นที่สามีไม่ยอมแยแสตน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา หล่อนก็ไม่สนใจใยดีลูกชายอีกเลย วันๆหล่อนเอาแต่ออกนอกบ้านไปเที่ยวเตร่ตามผับตามบาร์กับเพื่อนสาวๆ ที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน ซึ่งทุกคนล้วนแต่เป็นสาวเปรี้ยว ชนิดที่มะนาวยังเรียกพี่ เบนก็ไม่ได้ว่ากล่าวตักเตือนอะไรหล่อน เพราะไม่อยากให้ดวงนภาต้องจมอยู่ในห้วงทุกข์ เหมือนกับที่เขาเป็นอยู่ การได้เที่ยวอย่างน้อย ก็เป็นการปลดปล่อยความทุกข์ในใจหล่อน ให้บรรเทาเบาบางลงไปได้บ้าง แม้มันจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวก็ตาม เบนเป็นคนขยันขันแข็ง เขาทำงานในสวนได้เป็นอย่างดี และดูแลบุตรชายเพียงคนเดียว โดยไม่ปริปากบ่น เขาไม่มีท่าทางเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแม้แต่น้อย บิดามารดาของดวงนภาต่างรู้สึกรัก และสงสารลูกเขยตาน้ำข้าวของตนยิ่งนัก ในขณะที่ลูกสาวทำตัวเหลวแหลกมากขึ้นทุกวัน แต่สองตายายก็ไม่ได้ว่ากล่าวตักเตือน เพราะดวงนภานั้นถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก จะมาด่าว่าตอนนี้ก็คงไม่ทันการซะแล้ว เลยต้องปล่อยเลยตามเลยเรื่อยมา พิมพ์มาทานข้าวก่อนเถอะลูก นางพลอยศรีเรียกบุตรสาวคนกลาง ที่กำลังง่วนอยู่กับกล้าต้นทุเรียนอยู่ในโรงเรือนเพาะชำหลังบ้าน แม่ทานไปก่อนเลยค่ะ พิมพ์ยังไม่ค่อยหิว ไม่ได้นะลูก ต้องมาทานพร้อมกัน สายแล้วกินอาหารไม่ตรงเวลาเดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอก จ้า ไปเดี๋ยวนี้แหละ ตามพิมพ์ปัดมือให้เศษดินหลุดร่วงออก ถอดหมวกปีกกว้างแล้วใช้หลังมือเช็ดเหงื่อ ที่กำลังจะไหลเข้าตา ใบหน้าสวยตอนนี้มอมแมมไปด้วยคราบฝุ่นดินโคลน เวลาผ่านมาเจ็ดปีกว่าแล้วสินะ ที่พี่ชายหายออกจากบ้าน และผู้เป็นบิดาก็มาตายจากไป เมื่อบ้านที่ขาดผู้นำครอบครัวที่เป็นผู้ชาย หล่อนจึงต้องยุติการเข้าเรียนที่โรงเรียนฝึกสอนการบิน เพื่อเป็นนักบินหญิง ที่หล่อนใฝ่ฝันและพยายามแทบเป็นแทบตาย เพื่อจะสอบเข้าให้ได้ แต่ผลสุดท้ายหล่อนก็ไม่ได้เรียนต่อ เพราะไร่ผลไม้ที่ไม่มีใครคอยดูแล ไร่ที่บิดาของหล่อนพยายามรักษามันไว้สุดชีวิต หล่อนละทิ้งมันไปได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นทั้งหยาดเหงื่อแรงกาย และชีวิตทั้งชีวิตของพ่อที่ทุ่มเทกับมันมา หล่อนจำเป็นต้องทิ้งความฝันของตัวเองเพื่อครอบครัว นับตั้งแต่วันที่เบนกับดวงนภามางานศพบิดาของตามพิมพ์แล้ว โดนหล่อนไล่ไป ดวงนภาก็ไม่เคยย่างกรายมาที่สวนนายตรงอีกเลย ฝ่ายตามพิมพ์เองก็ไม่เคยข้ามไปที่นั่นเหมือนกัน ราวกับว่าความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันมายาวนาน ระหว่างทั้งสองไร่ ถูกตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิง ตามพิมพ์จ้างคนงานมาล้อมรั้วกั้นเขตแดน ระหว่างไร่ทั้งสองอย่างแน่นหนา และพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากัน เพื่อจะได้ไม่ต้องมาแสลงใจกันอีกต่อไป หล่อนหันมาทุ่มเทแรงกายกับงานในสวนทุเรียน โดยปรับปรุงสวนผลไม้ของหล่อน และคิดค้นหาวิธีการเพิ่มมูลค่าของทุเรียน ซึ่งจากเดิมมีเพียงแค่ตัดขายส่งต่างประเทศ กับการกวนทุเรียนที่สุกงอมจนเละ หล่อนก็เอาทุเรียนยังหำหามอยู่ มาทอดแล้วบรรจุแพ็กเกจที่สวยงาม ส่งขายตามท้องตลาดได้ราคาอย่างงาม ภายในสวนก็มีการจัดการท่องเที่ยวสวนเกษตรเชิงธรรมชาติ โดยการเปิดสวนให้คนมาเที่ยวชม และชิมผลไม้ในสวน และมีการชักชวนเพื่อนบ้านในละแวกนั้น ทำบ้านพักแบบโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวมาพัก ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งมันทำรายได้ให้อย่างงดงาม ตามพิมพ์เปิดเว็บไซต์โฆษณาเพื่อชวนชวนให้นักท่องเที่ยวจากหลายๆชาติ สั่งจองบ้านพักทางอินเทอร์เน็ต ทำให้ชาวสวนทุกๆคนในแถบนี้ ก็พลอยมีรายได้เสริมนอกจากการขายผลไม้ตามปกติไปด้วย หญิงสาวพยายามทำงานหนัก เพื่อที่จะได้ไม่มีเวลาคิดฟุ้งซ่านอีก แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความเจ็บปวดในใจของหล่อน มันก็หาได้บรรเทาเบาบางลงไม่ นับวันมันยิ่งฝังรากหยักลึกลงไปในกายอย่างเข้มข้น และก่อให้เกิดความรู้สึกแปรปราบอยู่เป็นบางครั้ง จนหล่อนไม่อาจลืมเลือนมันไปจากหัวใจไปได้สนิทสักทีเดียว ปีนี้หล่อนก็กะว่าจะทำทวายทุเรียน เพราะทุเรียนที่ให้ผลผลิตนอกฤดูกาลนั้นมักจะมีราคาสูง หล่อนจะได้มีเงินไปปลดหนี้ธนาคารงวดสุดท้ายให้หมดสักที แต่แล้ววันหนึ่ง หล่อนก็ได้รับข่าวร้ายที่คาดไม่ถึง แม้หล่อนจะพยายามปิดหูปิดตา ไม่อยากรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเบนและดวงนภาอีก แต่ข่าวในอินเทอร์เน็ตวันนี้ ก็ทำให้หล่อนรู้เรื่องราวบางอย่าง ที่ไม่อยากรู้เข้าจนได้ ในขณะที่หล่อนนั่งกินอาหารเช้าอยู่ที่หน้าบ้าน บาลีซึ่งเป็นสามีของอ้อมคนงานสาว และเป็นคนขับรถของตามพิมพ์ด้วย ก็วิ่งหน้าเลือดร้องเรียกชื่อหล่อน ด้วยความตื่นตระหนกมาหานายสาวที่บ้าน เสียงโวยวายโหวกเวกของบาลีทำเอาหล่อนอดหันไปสนใจไม่ได้ คุณพิมพ์ครับ คุณพิมพ์ แย่แล้วครับ คุณ ดูข่าวนี่สิ คุณดวงกับพ่อแม่ของเขาตายหมดยกครัวเลยครับ รถที่คุณดวงขับไปพลิกคว่ำเมื่อวานนี้เอง บาลีบอกน้ำเสียงขาดเป็นห่วงๆปนหอบ เพราะเขาวิ่งมาไกลมาก ฮะ ว่าอะไรนะ บาลี หญิงสาวถึงกับลุกพรวดจากเก้าอี้นั่งเล่น รีบคว้ามือถือในมือลูกน้องหนุ่มมาอ่านด้วยมืออันสั่นเทา หล่อนกวาดสายตาดูข้อความในมือถือของบาลีอย่างรวดเร็ว เนื้อความในข่าวมีอยู่ว่า ดวงนภานั้นออกไปดื่มเหล้าจนเมามายกลับมา หล่อนมีเรื่องทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรง พ่อกับแม่พยายามห้ามไม่ให้หล่อนขับรถออกไป โดยทั้งคู่ต่างพากันขับรถออกไปตาม เพราะความเป็นห่วงบุตรสาว และดูเหมือนว่าดวงนภาไม่ฟัง หล่อนขับรถด้วยความเร็วสูง จนรถแหกโค้งพลิกคว่ำหลายตลบ นายคำเดชเองก็ขับตามหลังมาอย่างเร็ว และเบรกไม่ทันเช่นกัน รถก็เลยแหกโค้งตามบุตรสาวลงไปด้วยกัน ทั้งสามคนเสียชีวิตพร้อมกันในที่เกิดเหตุ ยกเว้นสามีและบุตรชายวัยเจ็ดขวบที่ไม่ได้ไปด้วยกัน ตามพิมพ์ถึงกับมือไม้อ่อน ปล่อยมือถือในมือเหมือนจะทำร่วงลงพื้น แต่บาลีรีบกระโดดเข้าไปคว้ามันเอาไว้ได้ทัน น้ำตาค่อยๆไหลลงมาอาบแก้มเนียนเพราะกั้นไว้ไม่อยู่ ถึงแม้ปากหล่อนจะบอกว่าตัดขาดกับดวงนภามานานแล้ว แต่หล่อนก็เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน แม้หล่อนคิดว่าตนจะไม่สนใจครอบครัวนี้อีกต่อไป แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆหล่อนก็ยังมีความรู้สึกผูกพันกับดวงนภาอยู่ไม่น้อย ต่อไปนี้ก็คงเหลือเพียงเบนกับลูกชายที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาต้องกลายเป็นพ่อม่ายลูกติดในวัยเพียงสามสิบหกเท่านั้น แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตที่เหลืออยู่ ตามพิมพ์ไม่อาจคาดเดาได้ แต่ตอนนี้หล่อนต้องเตรียมตัวไปงานศพของพวกเขา ตามมารยาทและเพื่อไปขออโหสิกรรมเป็นครั้งสุดท้ายกับคนตาย เบนและบุตรชายวัยเพียงเจ็ดขวบเศษในเครื่องแต่งกายชุดดำ นั่งหน้าเศร้าอยู่ที่หน้าโลงศพทั้งสามใบที่วางเรียงกัน มีผู้คนมาร่วมงานหนาตา เพราะว่าพ่อแม่ของดวงนภานั้น เป็นข้าราชการที่มีคนนับหน้าถือตา ใบหน้าที่หม่นหมองเศร้าสร้อยของเขาชวนสงสาร ทำให้ตามพิมพ์อดที่จะแอบมองทางหางตานิดๆไม่ได้ หล่อนเดาเอาว่าเขาคงกำลังสำนึกผิด ที่มีส่วนทำให้ภรรยาของเขาขับรถไปคว่ำตาย หล่อนไม่รู้ถึงเรื่องราวตื้นลึกหนาบางที่แท้จริงว่าเป็นมาอย่างไร ความจริงแล้วเบนไม่ได้เป็นคนก่อเรื่อง ดวงนภาเองต่างหากที่เมาไม้แล้วกลับมาอาละวาด เอะอะโวยวายที่บ้านเหมือนทุกครั้ง เรื่องร้ายๆทั้งหลายมันจึงได้บังเกิดขึ้น นี่ถ้าหล่อนรู้ว่าความจริงว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นมาอย่างไร ความรู้สึกเกลียดชังเบนคงจะลดน้อยลงบ้าง เบนนั่งเหม่อลอยมองศพของภรรยาและบิดามารดาที่วางเรียงกันอยู่บนศาลา ชายหนุ่มกำลังนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่ดวงนภาและพ่อแม่ของหล่อนจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับพร้อมๆกัน โอ๊ย หายหัวไปไหนกันหมดวะ ทั้งลูกทั้งผัวเมียกลับมาแล้ว ทำไมไม่ออกมาคอยดูแลกันบ้าง คนบ้านนี้มันเป็นอะไรกันไปหมดฮะ ออกมาสิโว้ย กินเหล้ากับมันอีกแล้วเหรอดวง มาเอะอะโวยวายลูกตกใจหมด คุณเป็นแม่นะ ทำไมทำตัวเหลวไหลแบบนี้ เบนว่าพลางรั้งลูกชาย ที่ยืนทำหน้าตระหนกหวาดกลัว กับท่าทางเหมือนคนบ้าของมารดามากอดไว้ ฉันจะเมาใครจะทำไม ฉันเมาเพื่อที่ฉันจะได้ลืม ลืมไปว่าผัวฉันมันไร้น้ำยาแค่ไหน ผมไม่ได้ไร้น้ำยา แต่ผมรังเกียจและขยะแขยงคุณเต็มที จนไม่อยากจะแตะต้องตัวคุณ คุณมันสกปรกไปทั้งตัวทั้งหัวใจ ใช่ ฉันมันคนสกปรก ใครจะแสนดีบริสุทธิ์ผุดผ่องเท่านางพิมพ์ของคุณล่ะ เธอทูลมันซะเหลือเกิน ทำไมไม่แต่งงานกับมันซะเลยล่ะ มาทนอยู่กับฉันทำไม อย่าเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องเลย ที่ผมทนอยู่กับคุณทุกวันนี้ก็เพื่อลูก ผมไม่อยากให้ลูกต้องขาดพ่อ ไม่ต้องมาทำเป็นพ่อพระผู้แสนดี ทำเป็นรักลูกนักหนา ทั้งๆที่ใจจริงแล้ว คุณอยากจะเลิกกับฉันจนตัวสั่น ถ้าผมจะเลิกกับคุณจริงๆ ผมไม่ทนอยู่กับคุณมาถึงเจ็ดปีหรอก ผมขอเลิกตั้งแต่เดือนแรกที่เราแต่งงานกันไม่ดีกว่าหรอ แต่ที่ผมอดทนมาตลอด เพราะไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ไม่รับผิดชอบ ไข่แล้วทิ้ง ผมหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะปรับปรุงตัว ทำตัวเป็นแม่ที่ดีของตาบอม แล้วผมอาจจะรักคุณเข้าสักวันหนึ่งถ้าคุณมีความดีพอ ใช่ฉันเป็นคนไม่ดีฉันมันผิดผิดทุกอย่าง ผิดที่วางแผนจับคุณผิดที่ไม่อาจทำให้คุณรักได้ผิดไปหมดเราไปเลิกกันดีกว่าไหมเบนแต่ลูกต้องอยู่กับฉันคุณไม่มีสิทธิ์เอาแกไปจากฉันฉันจะยอมเลิกกับคุณถ้าคุณยกลูกให้ฉันเลี้ยงเอง ไม่ผมไม่เลิกผมไม่มีวันทิ้งตาบอมไปไหนแกเป็นลูกผมคุณไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้หรอกดวง มามาหาแม่สิลูกบอมมาหาแม่นี่ไงฉันจะแสดงให้คุณดูว่าฉันเป็นแม่ที่ดีได้หล่อนทำท่าเดินโซเซไปมาหน้าตาหล่อนแดงก่ำผมเผ้าก็ยุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงไม่เป็นรูปทรงหล่อนตรงเข้าคว้าแขนลูกชายที่เกาะขาบิดาอยู่เด็กชายมองตาปริบๆแล้วทำหน้าเบ้เหมือนจะร้องไห้ดวงนภาจึงรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทันที ไม่เอาบอมกลัว เด็กชายขยับตัวดิ้นหนีสะบัดจนหลุดแล้ววิ่งออกไปยืนห่างๆมารดาก่อนจะร้องไห้ออกมาเสียงดังลั่น เอ๊ะไอเด็กบ้านี่ฉันเป็นแม่แกนะแค่ฉันจะอุ้มแกร้องไห้ทำไมแม่นะไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มารหล่อนว่าแล้วทำท่าจะอุ้มเด็กชายขึ้นมาอีกแต่คราวนี้หนูน้อยกระแผดเสียงร้องไห้จ้าดังลั่นจนเบนต้องก้มลงอุ้มลูกชายมาไว้ในอ้อมอกซะเอง วันนี้คุณเมามากแล้วไปนอนซะเถอะลูกกลัวท่าทางของคุณ ไอเด็กบ้า แกจะกลัวอะไรฉันนักหนาที่ฉันเป็นแม่แท้ของแกนะไอ้ลูกบ้าลูกที่ไหนจะกลัวแม่ของตัวเอง นี่แน่นี่แน่ฉันจะตีแกให้ตายนี่แน่หล่อนยกมือฟาดไปที่ต้นขาอวบอุ่มของบุตรชายอย่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เบนพยายามจับตัวบุตรชายหันหลบมือไม้ของภรรยาที่ฟาดลงมาอย่างไม่นับโดยเอาตัวเขาเองปกป้องลูก ดวงนภาลงมือทุบตีเขาอย่างบ้าคลั่ง เพื่อระบายความข้างแค้นในใจของตนหล่อนตีเอาตีเอาจนชายหนุ่มทนความเจ็บไม่ไหวเขายกมือขึ้นผลักหล่อนออกไปแต่ด้วยความเมาทำให้หญิงสาวยืนทรงตัวไว้ไม่อยู่หล่อนเสียหลักล้มลงไปก้นกระแทกพื้นอย่างแรง แกกล้าตีฉันเหรอจะหนีไปไหนแกถือดียังไงมาตีฉันฮะไอ้ฝรั่งเลวแกกล้าตบตีเมียของแกเหรอไอ้บ้าเบนเห็นทำท่าจะพูดกันไม่รู้เรื่องเขาเลยอุ้มลูกชายที่ร้องไห้เสือกสะอื้นกอดคอเขาแน่นเดินหนีลงจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว จะหนีไปไหนฉันไม่ยอมกลับมาเดี๋ยวนี้นะไอ้บ้าไอ้คนเฮงซวยไอ้ฝรั่งขี้นกหล่อนลุกขึ้นยืนและเดินโซซัดโซเซก้าวไปหน้าสามถอยหลังสองตามสามีที่หนีอุ้มลูกเดินหนีออกไปทันที เบนหนีไปพึ่งบ้านของพ่อตากับแม่ยายเหมือนทุกครั้งเพราะไม่อยากอยู่บ้านทะเลาะกับดวงนภาเขารู้ดีว่าถึงพูดอะไรออกไปในตอนนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเพราะหล่อนเมาเหล้าจนแทบครองสติไว้ไม่อยู่ แม่ครับพ่อครับผมพาตาบอมมาขอนอนที่นี่ด้วยหน่อยดวงเขามาอาละวาดอีกแล้วชายหนุ่มตะโกนเรียกพ่อแม่ของดวงนภาอยู่ที่นอกรั้วบ้านเพื่อให้ท่านออกมาเปิดประตูบ้านให้ อ้าว เสียงพ่อเบนหอบลูกมาอีกแล้ว มืดๆค่ำๆแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูก พ่อกำลังเปิดให้อยู่ นายคำเดชตะโกนตอบ เบนอุ้มลูกชายที่ยังร้องไห้จ้าไม่ยอมหยุดเข้ามา พักหลังมานี่ นายคำเดชชักจะให้ความเมตตาชายหนุ่มมากกว่าบุตรสาวของตัวเอง คงเพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดี เขาทำหน้าที่พ่อของหลานชายเขาได้อย่างไม่บกพร่อง ประกอบกับความเป็นคนขยันขันแข็ง เขาช่วยทำงานในไร่ในสวนอย่างไม่เกียจคร้าน และมีความรับผิดชอบทำหน้าที่พ่อได้อย่างดี ไม่เคยทำตัวเหลวไหลนอกลู่นอกทางแม้แต่ครั้งเดียว ทำให้นายคำเดชใจอ่อน ยอมรับในความดีของเขาในที่สุด ทะเลาะกันมาอีกแล้วใช่ไหมลูก เฮ้อ ฉันละหนักใจกับแม่ดวงจริง ลูกเราไม่น่าเป็นแบบนี้เลย นางนภารำพึงพลางรับหลานชายมาอุ้มไว้อย่างปลอบโยน มามาตาบอมมาหายายมาลูก ทะเลาะกับผมนะไม่เท่าไหร่ แต่นี่เล่นลงไม้ลงมือกับลูก ผมเลยทนไม่ได้ คืนนี้ผมคงขอค้างที่นี่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ แม่ละหนักใจแทนพ่อเบนจริงๆ ยายดวงทำตัวน่าเกลียดมากขึ้นทุกวัน ลูกเต้าก็ไม่ดูแล วันๆเอาแต่เที่ยวเตร่สำมะเลเทเมามั่วผู้ชายไม่เลือกหน้า เฮ้อ รู้ไปถึงไหน อายไปถึงนั่น นางนภาส่ายหน้ากล่าวถึงบุตรสาว ด้วยความอ่อนใจ สีหน้าของนางเต็มไปด้วยความหนักใจยิ่งนัก พ่อเองก็ต้องขอโทษพ่อเบนด้วยเหมือนกัน ที่ยอมให้พ่อเบนแต่งงานกับยายดวง ถ้าพ่อรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้คงไม่ให้ลูกแต่งกันหรอก ลูกสาวเรามันไม่ดีเอง นายคำเดชกล่าวด้วยใบหน้าเศร้าหมอง เพราะรู้สึกผิดต่อบุตรเขยไม่น้อย ที่พฤติกรรมของบุตรสาวชักจะเลวร้ายลงไปทุกที ช่างมันเถอะครับพ่อ เรื่องมันผ่านมานานแล้ว อย่างน้อยผมก็ได้ลูกที่น่ารักอย่างตาบอมมา ผมไม่คิดว่ามันเป็นความผิดพลาดหรอกครับพ่อ อย่าโทษตัวเองเลยครับ มันผ่านมาแล้ว โครมโครมโครม เสียงทุบประตูโครมครามที่ดังขึ้น ทำให้ทุกคนที่กำลังสนทนากันหยุดชะงัก เปิดประตู พ่อแม่ เปิดประตูให้ฉันหน่อย ไอ้ผัวบ้านนั้นมันตีฉัน แล้วมันก็หนีมานี่ใช่ไหม ถ้าไม่เปิด ฉันจะพังประตูเข้าไปจริงๆนะ นายคำเดชจึงลุกออกไปเปิดประตูรับบุตรสาวอย่างจำใจ เพราะกลัวว่าหล่อนจะพังประตูเข้ามาจริงๆ เอะอะโวยวายอะไรกันดึกๆดื่นๆฮะยายดวง ลูกเต้าพลอยตกอกตกใจกันไปหมด พ่อเบนเลยต้องหนีมานี่ เด็กชายบอมซึ่งเพิ่งส่างสะอื้นขยับตัวหนีอย่างหวาดกลัว จนนางนภาต้องรีบกอดหลานชายเอาไว้แน่น เบนลุกขึ้นยืนมองหน้าภรรยา ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด มันตีฉัน มันทำร้ายลูกสาวของพ่อนะ พ่อยังจะเข้าข้างมันอีกเหรอ หล่อนทำท่าจะเข้าไปทุบตีเบนอีก แต่นายคำเดชจับแขนหล่อนเอาไว้ซะก่อน ดวงนภาพยายามสลัดเพื่อจะเข้าไปหาเบนให้ได้ ฉันไม่เชื่อ คนอย่างพ่อเบนน่ะเหรอจะทำร้ายแก ฉันเห็นมีแต่แกที่เมาและอาละวาดด่าว่าทุบตีเขาอยู่ทุกวัน นายคำเดชว่าก่อนจะส่ายหน้าหนี เพราะกลิ่นแอลกอฮอล์ที่คละคลุ้งมาจากตัวบุตรสาว ฉันพูดจริงๆ ทำไมพ่อไม่เชื่อฉัน ปล่อยฉันนะพ่อ ฉันจะตีมันให้ตายทั้งพ่อทั้งลูก พ่อบอกให้หยุดไงยายดวง แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ปล่อยพ่อปล่อยฉันฉันจะฆ่ามัน หล่อนทั้งดิ้นทั้งหยิกข่วนบิดาเพื่อที่จะเข้าไปทำร้ายเบนให้ได้นายคำเดชจึงจำต้องหยุดความบ้าของบุตรสาวด้วยการตบหน้าไปฉาดใหญ่จนหญิงสาวถึงกับหน้าหัน ซึ่งก็ได้ผลดวงนภาแทบจะหายเมาเป็นปลิดทิ้งในทันที เบนกับนางนภาเองก็รู้สึกตกใจไม่น้อยทั้งคู่นั่งนิ่งเพราะไม่คิดว่านายคำเดชจะกล้าตบลูกสาวที่รักดังแก้วตาดวงใจมาตลอด พ่อนี่พ่อกล้าตบฉันเหรอดวงนภาชะงักยึดความบ้าคลั่งของตัวเองลงได้ทันทีหล่อนยกมือขึ้นกุมแก้มรู้สึกเจ็บร้าวไปทั้งหน้ามีเลือดซึมออกมาที่มุมปากนิดๆหล่อนมองหน้าบิดาเหมือนไม่เชื่อสายตาน้ำตาไหลเอ่อออกมาคลอเบ้าตั้งแต่เล็กจนโตบิดาไม่เคยตีหล่อนสักครั้งนี่เป็นครั้งแรกที่เขาลงไม้ลงมือกับหล่อน ใช่แกมันบ้ายายดวงออกไปให้พ้นจากที่นี่เดี๋ยวนี้จะไปตายที่ไหนก็ไปไปให้พ้นพ้นหน้าฉันฉันไม่เคยมีลูกเลวๆอย่างแก นายคำเดชไล่อย่างโมโหที่ลูกสาวไม่ยอมเชื่อฟัง นี่พ่อกล้าไล่ฉันเหรอพ่อไม่รักฉันแล้วใช่ไหมไม่มีใครรักฉันเลยดีละฉันจะไปตายมันพ้นพ้นสมใจพ่อดวงนภาว่าด้วยอารมณ์โกรธผสมมึนเมาแล้วสะบัดหน้าออกเดินแกมวิ่งไปยังรถยนต์ที่หล่อนขับตามเบนมาจากบ้านสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว พ่อลูกเมาขนาดนั้นขับรถออกไปแบบนี้มันอันตรายเราตามไปห้ามแกกันเถอะมาพ่อเร็วๆเดี๋ยวลูกจะเกิดอุบัติเหตุ นางนภาส่งหลานคืนให้เบนแล้วลากมือสามีที่ยืนนิ่งเพราะความตกตะลึงอยู่ตามออกไปทันที นายคำเดชที่เริ่มรู้สึกตัวว่าทำรุนแรงเกินไปรีบวิ่งไปสตาร์ทกระบะที่ใช้ขนผลไม้ตามลูกสาวออกไป และนั่นก็เป็นภาพสุดท้ายที่เบนได้เห็นคนทั้งสามในสภาพมีลมหายใจ เบนกอดลูกชายวัยเจ็ดขวบไว้แนบอกน้ำตาลูกผู้ชายไหลรินออกมาอย่างกลั้นไว้ไม่อยู่เขาเอนตัวพิงผนังห้อง ในตาของชายหนุ่มแสดงถึงความปวดร้าวเป็นที่สุดทำไมเหตุการณ์ทุกอย่างมันถึงได้ลงเอยแบบนี้ ครอบครัวอบอุ่นที่เขาเคยฝันไว้มันไม่มีวันเป็นจริงขึ้นมาได้เลยหรือ เขาเคยคิดว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้รักดวงนภาเลยแต่การได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอาจทำให้เกิดความผูกพันกันและทำให้เขาคงจะรักหล่อนในสักวันหนึ่งได้ไม่ยากแต่ดูเหมือนว่ายิ่งนานวันรอยร้าวระหว่างเขากับดวงนภามันจะแตกกว้างออกไปทุกทีจนไม่อาจจะประสานให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เขานั่งอยู่นานพร้อมกับโยกตัวกล่อมบุตรชายให้หลับไม่นานก็ผล็อยหลับไปในท่านั่งเพราะความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจเสียงกริ่งโทรศัพท์บ้านที่ตั้งอยู่บนโต๊ะรับแขกแผดเสียงดังระรัวจนทำให้เขาสะดุ้งตื่นเขาอุ้มลูกชายไปวางบนโซฟาก่อนจะยกหูรับเสียงโทรศัพท์ที่ดังไม่หยุด สวนสินธาราครับต้องการพูดกับใครครับ เราต้องการพูดกับญาติคุณคำเดชนะครับมีอะไรครับผมเป็นลูกเขยของท่าน ทางเราจะแจ้งให้ทราบว่ารถที่คุณคำเดชและภรรยากับคุณดวงนภาบุตรสาวขับไปประสบอุบัติเหตุตกลงไปในเหวทั้งสองคันทุกคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมด เราค้นเจอที่อยู่และเบอร์โทรจากใบขับขี่ในซากรถเลยโทรมาแจ้งให้คุณทราบ คุณมารับศพที่โรงพยาบาลตำรวจพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ อะไรนะครับ เบนอุทานออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเหมือนกระซิบ เขาวางโทรศัพท์ลงบนแป้นอย่างช้าๆ ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างหมดเรี่ยวแรง น้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาอาบแก้ม เขาเฝ้าทบทวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็นึกโทษตัวเองที่เป็นสาเหตุทำให้ภรรยาและพ่อตาแม่ยายต้องมาด่วนจากไปก่อนวัยอันควร ดวงผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมเสียใจ ดวงคุณยกโทษให้ผมนะดวง เขาพร่ำรำพึงรำพันออกมา ราวกับคนเสียสติ ยิ่งหันไปมองบุตรชายที่นอนหลับตาพริ้มอย่างมีความสุขด้วยความไร้เดียงสา เขาก็ยิ่งเสียใจ ที่ทำให้ลูกชายต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังเล็กๆ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ้ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ